ลุ้นกันแล้วครับผม เอามันเตียงเตียงมาตอนนี้แล้ว ผมไม่ตอดลงเลยแล้วครับผม
ไม่รู้ ไว้อ่านนี่พี่มากวะ
หืม
ไปอ่านตรงนี้มันแล้วมั้ง
แล้ว นู่นนี่เกลื่อนนู่นนี่ ลุนเล่แล้วครับผม มีมั้งไหม
ได้ผมทุ่งแล้ว
ตามกล้องไม้ธรรมชาติครับผม แถวแถวบ้าน นู่นเลยครับสปาไม้ มีไหม
งั้นคือการตัว อืมยุบคนหยุดไหนตัวนั้น
ครับ ทีเด็กก็ได้มาแล้วครับร่องตัวกับร่องเต็ม <laughs> หลากเก้า น้องรุนกำลังตีร่องแล้วครับผม มิดลงไปแล้วครับผม ตาลุนเล่ครับผมหมามิดนี่มัน อาปลาแต่นี่ มันมันมวยมวยครับผม มีไหมไหม ตีนี้ไม่ครับผม เอวครับ หมามิดยิกครับตัวนี้ลายตัวเดียว ลายไปอยู่ที่โต๊ะครับเราก็จะครวมโต๊ะตัวเดียวที่รังเปือน มาลุ้นครับผมว่า เวลากลุ่มโตนี่จะได้ ปลากี่ตัวครับผม รอลุ้นครับผม เราก็ไล่ไปเรื่อยๆก่อนครับ ตอนนี้ยิกไปก่อน ตำแหน่งของโตก็อยู่ตรงนั้นครับ พอน้ำเตือนเตือนปลาตกใจพี่น้อง ก็เลยก้าวไปยอบก้าวไปเอฟในโต
เนี่ยเดี๋ยวนี้มันว่าเว้นตรงนี้อยู่อ่ะ
ลงไปแล้วครับผมมามิดลงไปแล้ว แต่ครั้งต่อไปกับผมรุน เรื่อยๆ
โอ้นะครับมาโตแล้ว
วันนี้นะครับผม ผมโต
มือตื้อจอนมาจ้ะ
ตกจ่วยแล้วครับผม จ่วยก็ไม่ใช่แน่มาครับผมจ่วยตื้อไส้ จ่วยดึงไส้ มันไม่ลงดำครับผมตัวเนี้ย นี่ปลาพุทธอยู่ลุยนี่บุกลิงเนาะ ในร่มนี่ ลุ้นกันนะครับ ที่ได้ไม่ได้ปลาก็ตังโปรงมา
อ่ากี่ผมกับพี่น้อง
ได้มาแล้วครับผมตัวหนึ่ง เต็มหนึ่ง ปลาข้าวปลาขี้ก้มครับผม
อ่าไอ้แต่ยังถุงนกยังจากนี้
ตอนนี้ก็บ่าเม็ดก็ดำอมแล้วครับผม ได้มาแล้วครับผม เดี๋ยวก็ได้รูปตีเดียวตัวเดียวว่าได้กี่ตัว เพราะว่า เอ๊ะกลุ่มโตอยู่ครับผม เมื่อกี้เราไล่มาสามที่ที่แล้วไอ้ปลานี่มาอยู่ในโตเนี้ย มันจะเป็นโตไม้อยู่ครับผม รอลุ้นครับผม
ทำไงเลย
ต้องนำน้ำยิกนะครับ ก็ลุ้นกันแล้วครับผม
ถึงจอบดิ ได้เรียนร้อนต่อดีกู
นี่นะครับเราได้
เนี่ยรูปเนี่ยเปลี่ยนนั่น
รวมโต๊ะหลังเดียวครับผม
แต่ตีกลัวเดี๋ยวนะ
ก็ได้แกงครับผม อืมเลยอะไรพี่น้อง
นอนไว้อยู่ดีกว่า
อันนี้ ปลาบูครับผม ปลาบู
ตัวนี้ถ้าตึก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 อยู่แล้วโรเลย อืม
นี่พี่น้องพวกนั้น หลังเดียวครับผมผมโต ได้ดีแกงแล้วครับผม นี่กับผมพวกนั้น อ่าตัวนี้ ตัวหลายร่องกลางครับแล้วก็กลมกลมโต กลางเดียว กลางกลางหนึ่งปีครับ ได้แกงเติบแล้วครับผมได้แกงหนึ่ง ก็ว่าติดตามพวกนั้นกันด้วยครับผม ใครก้าวมาก็ กว้าก กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยครับผม เดี๋ยวจะตามคลิปใหม่ๆกันโตแล้วครับผม คลิปนี้ก็ลากันก่อนครับ สวัสดีครับ